ศรัทธาญาติโยมลูกหลานอยู่ในความสงบ มีอะไร หลวงพ่อจะพูดจะกล่าวให้ฟังประจำวันลูกหลาน <coughs> วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สามสิบมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้เป็นวันขึ้นสองค่ำเดือนแปดปีขาน พระในวัดของเรา ที่มาร่วมจะมีการมาร่วม บวชนาคบวชพระนะ ทั้งหมดมีสามสิบสี่รูปวันนี้ลูกหลาน สามสิบสี่รูปลงมาฉันสามสิบงดฉันสี่ วันนี้จะมีการบวชพระเก้ารูปนะวันนี้นะ มีนาคนะ ทั้งหมดมีนาคอยู่สิบหก ที่นั่งแต่ว่าจะบวชวันนี้เก้า จำนวนที่เหลือก็คือว่าคงจะบวชวันที่เก้าอีกนะลูกหลาน วันนี้บวชวันที่สามสิบก่อน ชุดหนึ่ง ชุดที่สองพร้อมวันที่เก้า จะบวชวันที่เก้าอีกชุดที่สอง กรกฎาคมวันที่เก้ากรกฎาคมวันที่สิบสามเป็นวันอาสาฬหบูชา วันที่สิบสี่เป็นวันเข้าพรรษาอธิษฐานพรรษาคือวัน อธิษฐานพรรษาคือวันที่สิบสี่กรกฎาคม จากนี้ไปก็ สิบสี่ สิบห้าวันลูกหลาน สิบสี่วัน เป็นวันเตรียมพร้อม เนี่ยครูบาอาจารย์ ทั้งหลายเข้ามาเป็นสักขีพยานมาร่วมกันนั่งหัตถบาท <coughs> สำหรับพระที่จะมาบวช แล้วก็จะมีพระจากอินโดนีเซียเดินลูกหลานนะ พระจากมาจาก ลูกหลานมาจากอินโดนีเซียสามสามนาคนะ นี่แหละ ถึงท่านจะอยู่ในอินโดนีเซีย วงศาคณาญาติญาติมิตรสหายทั้งอินโดนีเซียเขาก็ เมื่อส่งพระเข้ามาบวชแล้วก็เขาก็ส่งจตุปัจจัย เข้ามาร่วมงานด้วย เพราะว่าเข้ามาบวชก็ไม่ใช่ว่า จะมาเหมือนพระประธานนะ เขามาบวชแล้วเหมือนพระประธาน <coughs> ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยคงจะไม่ใช่ ในพระประธานกันมีแต่ดอกไม้ธูปเทียนบูชา ท่านก็ไม่ได้อยู่ได้กินอะไรกับเรา แต่พระลูกหลานที่มาจากจาตุรทิศมาจากทิศทั้งสี่ ที่มามาอยู่แล้วนะ ก็ต้องมี ค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารการบริโภคเจ็บไข้ได้ป่วย ยิ่งเป็นชาวต่างประเทศต่างชาติ ก็ดิ่ง <laughs> วิ่งรถออกไป ทำวีส่งทำวีซ่าทำพาสปอร์ต <laughs> ยุ่งเหยิงวุ่นวายพอสมควรอยู่ เข้าเข้าออกออกแต่ทำยังไงได้ล่ะท่านก็มีศรัทธานะ เพราะนั้นลูกหลานศรัทธาญาติโยมเนี่ย ต่างประเทศต่างแดนอินโดนีเซียเมื่อส่งลูกหลานเข้ามาบวชแล้วก็ <coughs> ท่านคงจะมองเห็น มองเห็นค่าใช้จ่ายในจุดนี้ก็มั่งนะ ท่านก็ได้ส่งจตุปัจจัยมาร่วมกองบวช เนี่ยหลวงพ่อจะอ่านให้ฟังนะ ใบปวารณาร่วมงานบวช ของนาคจากอินโดนีเซียสามคน จากวัดสังฆเมตตาอารามะ และญาติธรรมชาวอินโดนีเซีย ให้ในงานบวชวันนี้วันที่สามสิบมิถุนายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดป่านาคำน้อย ร่วมสมทบในการบวชนาคสามท่านสามคน เป็นเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วน ถวายผ่านหลวงพ่ออินทร์ถวายเพื่อ ใช้ในความจำเป็นของวัดป่านาคำน้อย ขอให้อานิสงส์ทานจงบันดล บันดาลให้รับความเจริญตลอดกาลและนานเทินความปรารถนา <laughs> อ้าวไม่เป็นไร หลวงพ่อรับไว้ก็รับไว้เพื่อสงฆ์นั่น เพื่อคณะเพื่อหมู่คณะ นี่แหละจตุปัจจัยที่ได้มา เป็นของกลาง จากนั้นก็นำมาใช้มีข่าวจำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่ออยู่ด้วยกันไป จะมีอะไรเกิดขึ้น พระเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเหมือนกันน่ะ ได้ส่งไป โรงพยาบาลได้ไปรักษา เพราะเวลาใครมาก็ไม่ใช่ว่าจะมาแต่ตัวเฉยๆเอาความเจ็บไข้ได้ป่วยมาด้วย เพราะนั้น การอยู่ด้วยกันกันอยู่ด้วยความพอเพียงสามัคคีรักเมตตากันเราไม่ได้คิด เราไม่ได้มุ่งหวัง เรื่องจตุปัจจัยภายนอก เหมือนพ่อแม่เลี้ยงลูกนะ มีพ่อแม่คนใดบ้างที่ลูกออกมาแล้วทำ สถิติเอาไว้ ว่าลูกข้าพเจ้าเกิดมาตั้งอยู่ในท้องรักษาครรภ์เป็นเงินเท่านั้น รัก คลอดออกมาเป็นเงินเท่านี้ เมื่อเลี้ยงเขามาแล้วแต่ละวันใช้เงินเท่านี้ ใช้จ่ายพี่เลี้ยงเท่านี้ <laughs> เออไม่มีพ่อแม่คนใดทำเพราะอะไรเพราะ ความรักเมตตาในลูกนะเหนือกว่าเงินคำทรัพย์สมบัติ เงินคำทรัพย์สมบัติมาก็เพื่อลูก นี่ก็เหมือนกันนะลักษณะศิษยานุศิษย์กับครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้วยกัน เราไม่ได้เพ่งมองเรื่องว่าลูกศิษย์มา ในอยู่ในวัดจะมีค่าใช้จ่ายอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่มีครูบาอาจารย์คิดคำนวณ มีแต่ว่าได้มาแล้วก็เออเอามีความจำเป็นก็ ใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์ ในวัดวาศาสนาในหมู่ในคณะ ถ้ามีความจำเป็นกันเอาเผลอๆยังกู้หนี้ยืมสิน จากคนอื่นมาอีก เพื่อใช้ ในแนวในแนวจำงานจำเป็นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยของพระลูกพระหลานศรัทธาญาติโยม เนี่ยแหละอันนี้ก็เล่าเล่าเก่าๆให้ลูกหลานฟังจตุปัจจัยที่ได้มา ได้มาโดยธรรม แล้วก็ใช้ไปเนี่ยใช้ไปโดยธรรม เพราะว่าพระทุกองค์ ที่มาอยู่ด้วยกันและศรัทธาญาติโยม จะเป็นอาหารการบริโภคก็ตามค่าน้ำค่าไฟก็ตามค่าไฟก็ไม่ใช่ธรรมดานะลูกหลานนะ ค่าในสายใสใช้โซลาร์เซลล์ หมดไปตั้งล้านกว่าบาทแต่ขณะนี้ก็เมื่อวานก็จะได้จ่ายอีก สองหมื่นกว่าบาทต่อหนึ่งเดือน แต่ก่อนนะเกือบห้าหกหมื่นบาทต่อเดือนค่าไฟ ต่อไปเนี่ยคงได้ยินว่าไฟจะขึ้นอีกเด้ นี่แหละพัดลมมันเนี่ยที่หมุนอยู่นี่ที่ไฟจุดอยู่นี่นะ มันก็ไม่ใช่ของฟรีเหมือนกันนะ ค่าจตุปัจจัยแต่ก็ไม่เป็นไร คิดว่าไม่มีปัญหา เป็นไปได้ โดยอานิสงส์ พระธรรม เราเชื่อมั่นว่าพระธรรม ย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้อดอยาก พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจแล้ว เนี่ยเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนแล้วอยู่ณสถานที่ใด มนุษย์มาเห็นเทวดาก็จะเห็นเทวดามาเห็นมนุษย์ก็จะเห็น ข้อสำคัญให้อยู่ในศีลในธรรมเท่านั้นนะพระ ลูกพระหลานน้องนุ่งทั้งหลาย ถ้าออกนอกลู่นอกทาง อยากจะเด่นอยากจะดังแต่ทั้งที่อยู่ในยูนิฟอร์ม ศีรษะโล้นผ้าเหลืองแต่ออกไปนอกลู่นอกทาง กระโดดโลดเต้นออกไปออกจาก คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมแล้ว นั่นแหละพระธรรมย่อมไม่รักษาแล้วทีนี้ พระธรรมไม่รักไม่รักษาตกไปในสถานที่อดอยาก เพราะอะไรเพราะพระธรรม ไม่คุ้มครอง อันนี้ถ้าว่าพระธรรมคุ้มครองอยู่ เราอยู่ณสถานที่ใดอย่าไม่ต้องหวัง ไม่ต้องคิดวิตกกังวลว่าจะอดอยากนะ มีแต่ความพอเป็นพอไปถึงจะไม่ร่ำไม่รวย ก็มีจตุปัจจัยพอใช้พอพออยู่พอฉัน ไม่ขาดตกบกพร่อง ในขณะที่ การบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาคุณงามความดีอยู่นะ นี่แล้วเราต้องเชื่อพระธรรมอย่างนั้นนะแล้วก็วันนี้จะมีการบวช เก้าองค์นะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน นาคทั้งหลายแหล่ก็มาจากจาตุรทิศจากเหนือเหนือจดใต้เหมือนกัน เห็นไหมต้องมาจากอินโดนีเซียอีกต่างหากข้ามน้ำข้ามทะเลมา เข้ามาเพื่อบวชในพุทธศาสนาจึงจะเป็นคนดี มอบกายถวายตัวเป็น พระในพระพุทธศาสนาพุทธบริษัทสี่ของพุทธศาสนา เมื่อเข้ามาแล้วก็ หลวงพ่อเองก็มีแต่แนะนำบอกกล่าวให้เป็นพระที่ดีนะลูกหลานนะ ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมที่ดีนะลูกหลานนะให้อยู่ในหลักพระธรรมวินัยนะ นี่แหละก่อนที่จะมาบวชก็เนี่ย มีการซ้อม ขานหน้ากันพอสมควร เพื่อให้มันถูกต้องตามอักขระ ให้มันถูกต้องไม่ใช่ว่าบวชเข้ามา ปุบปับ ก็ลวดกระลาดแต่ก็มาบวชเลยไม่ได้ พุทธศาสนามันต้องพร้อม ฝึกหัดให้พร้อม ขานนาคให้ถูกต้อง ถ้าว่ามันไม่ถูกต้องไปอักขระนะ อักขระวิบัติ คล้ายๆกับว่าพูดไม่ถูก จะพูดหมาไปไปพูดช้าง จะจะพูดเรื่องช้างไปไปพูดเรื่องแมวไปเป็นวัวเป็นควายไปไม่ได้ต้องพูดให้ ชัดเจน ช้างก็คือช้างวัวก็คือวัวควายก็คือควาย อันนี้ละภาษาบาลีทว่าพูดพูดให้ถูกต้องอักขระจึงไม่วิบัติ อันนี้ประการมีการฝึกซ้อมกัน ดีทีเดียวล่ะก่อนที่จะบวช นี่แหละวันนี้แหละลูกหลานนะ บวชก็บวชที่ละสาม สามองค์สามองค์ บวชมากกว่านั้นก็ไม่ได้ เพราะว่าเข้าเป็นชุด ถ้ามันบวชมาก ก็เดี๋ยวก็มัน พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้อย่างนั้นให้บวชทีละได้ทีละสามองค์ แล้วก็ พระสงฆ์ทั้งหลายอย่างน้อยก็สิบรูป เป็นกรรมการ เป็นกรรมการ ยอมรับ ถ้าหากว่าดู ถ้าหากว่าประเทศไหนที่มีพระน้อย ประมาณ อนุญาตให้ห้ารูป ก็ได้ แต่ประเทศอย่างประเทศไทยของเราพระมากต้องสิบรูปที่นั่งเป็น กรรมการหรือเป็นประธานเป็นกรรมการถูก ที่รับนาค แต่อุปชาก็ต้องมีอายุพรรษาเกินยี่สิบ ยี่สิบขึ้นไป แต่ต่างแต่ถ้าว่ามีพระในยุคใดสมัยใดพรร พรรษาหาพระยากสิบพรรษาก็ได้เป็นอุปัชฌาย์ แต่เมืองไทยของเรายี่สิบพรรษาขึ้นไปจึงบวชเป็นจึงบวชได้ อาจารย์สวดก็เหมือนกัน อาจารย์สวดก็ต้อง อย่างน้อยก็ห้าพรรษา แต่เมืองไทยของเราก็ต้องสิบพรรษากว่าขึ้นไปให้เป็นอาจารย์สวด นี่แหละลูกหลานอันนี้เราเล่าเก่าๆให้คณะสัตยาญาติโยมได้ฟัง กฎระเบียบของพระสงฆ์เป็นยังไง การที่จะรับรองพระสงฆ์ได้ เมื่อ เราก็ก่อนที่จะเข้ามาบวชก็เหมือนกันต้องมีการตรวจ สุขภาพ ตรวจเลือด ไม่มีเลือด ยาเสพตุกยาเสพติดไม่มีโรคภัยไข้เจ็บจะทำให้ติดต่อนอเนื่องกับหมู่กับเพื่อนไหม เพราะว่าในหลักพระธรรมคำสอน ก่อนที่จะบวชท่านให้ถามอันตรายิกธรรม ธรรมที่จะเป็นอันตราย เมื่อบวชเข้ามาแล้วนะ ถาม เธอเป็น ลูกลูกลูกเรื้อนไหมลูกเรื้อน ลูกเรื้อนกุดทั่งกุดทั่งแปลว่าลูกเรื้อนนะ ลูกทั่งกันโดกิลาโซเป็นขี้กลากเป็น โรคภัยไข้เจ็บติดตัวไหมท่านถามลูกหลานนะ อันนี้ก็คือการที่จะบวชแต่พระของเรา ที่จะมาบวชแล้วก็ตรวจสุขภาพเรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย เพราะนั้นเราจึงตรวจให้หมอตรวจนั้นไปโรงพยาบาล แต่บางแห่งเขาก็ตรวจจัดค่าตัวเขาก็หลายร้อยบาทเหมือนกันหลายร้อยบาทเหมือนกันลูกหลาน แต่นายูงของเราท่านเขาก็ตรวจฟรีเพราะเรา นายูงกับวัดเราเนี่ยวัดเราก็ช่วยเหลือ โรงพยาบาลเราโรงพยาบาลก็ต้องช่วยเหลือเราเหมือนกัน นิดๆหน่อยๆก็หยวนกันนะ นี่แหละอันนี้ก็คือเล่าเล่าเก่าๆในการบวชให้ลูกหลานฟัง แต่ลูกหลานผู้ใดก็ตาม ผู้ที่จะเข้ามาบวช มีบัตรประชาชน มีบัตรประชาชนเข้ามาแล้วเขาต้องไปยื่นเขาไปแยงเข้า <laughs> เครื่องกวดเครื่องตรวจของตำรวจก่อนนะ ตำรวจนายโยงเขาจะแยงบัตรประชาชนเข้าไป มีคดีคงมีคดีความไหมมีคดีดำคดีแดงไหม เป็นบุคคลที่ทางราชการตำรวจเขาต้องการไหมเนี่ย เขาต้องตรวจถึงขนาดนั้นนะลูกหลานถ้าว่าผู้ใดก็ตาม จะเข้ามาบวชในพุทธศาสนาเนี่ย ต้องพร้อมต้องเป็นผู้ มั่นใจสรุปแล้วก็มีอะไรเป็นผู้บริสุทธิ์ เออพอเราเข้ามาบวชแต่มาบวชด้วยความตั้งอกตั้งใจมาเพื่อให้คนกราบคนไหว้นะ เออไม่ใช่มาเพื่ออย่างอื่นเมื่อเราบวชเข้ามาแล้วก็เป็นเราก็กราบ เราก็กราบตัวเองได้อีกต่างหาก ข้าพเจ้าจะเป็นพระที่ดี มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอยู่ในหลักพระธรรมวินัยที่ดี เออเราให้กราบตัวเองได้ แต่ขนาดตัวเองยังกราบตัวเองไม่ลงเลยจะให้คนอื่นกราบมันไม่ได้นะลูกหลานการประพฤติปฏิบัติตนเนี่ย ต้องสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยให้เป็นผู้ มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีนะ นี่แหละเมื่อบวชเข้ามาแล้วก็พ่อแม่ก็ได้เป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจอีกต่างหาก สาธุลูกหลานของข้าพเจ้าได้บวชในพุทธศาสนา ได้บวชเป็นพระ อยู่ในวัดป่าอีกต่างหากคงคงจะได้บำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญาตามแนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน บางทีพ่อก็เคยมาบวชที่วัด เคยเป็นพระกรรมฐานเคยมาบวชที่วัดอีกต่างหาก เมื่อ เมื่อมีครอบมีครัวขึ้นมามีลูกขึ้นมาก็คิดถึงวัด อยากจะให้ลูกตัวเองมาบวช เหมือนกับเหมือนกับตัวเองบวชสมัยก่อน นี่แหละอันนี้ก็คือเป็นทายาทส่วนหนึ่งอีกเหมือนกันเพราะนั้นลูกหลานทุกคนในที่ เข้ามาบวชในพุทธศาสนาก็เป็นให้ตั้งอกตั้งใจนะ สิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยครูบาอาจารย์ห้ามแล้วอย่าทำนะ อย่าทำ ทำไปแล้วมันก็ผิดมันไม่ถูก เมื่อทำมาแล้วเมื่อทำไปแล้วนะ ถึงใครจะไม่เห็นก็ตามมันเป็นแผลในใจ มันมีความมันเสียความรู้สึกในใจเออข้าพเจ้า ไม่น่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เลยในขณะที่ข้าพเจ้าบวชนะ น่าจะทำให้ดีกว่านั้นมันเป็นแผล สึกไปเป็นฆราวาสแล้วก็ยังเป็นแผลในจิตในใจเพราะนั้นสิ่งความคิดสิ่งที่มันไม่ดีอย่าทำเสียเลยดีกว่านะ เอ่ออย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสได้กล่าวเอาไว้นะอากตังทุกตังเสยโยที่หลวงพ่อยกแล้วยกอีก ให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟัง เอ่อ พระพุทธพระพุทธองค์ท่านบอกว่าสิ่งที่มันไม่ดีอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราทำลงไปแล้วนะสิ่งที่มันไม่ดีนั่นแหละจะตามให้ผล ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง เพราะนั้นให้พวกลูกหลานทุกคนนะ ไม่ใช่แต่ลูกหลานนะคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนด้วยนะและก็พร้อมกันนะ ช่วงนี้เป็นช่วง จะเข้าพรรษานะศรัทธาญาติโยมที่เป็นพ่อนาคแม่นาคญาติโกโหติกาของนาค ที่จะมาบวชในวันนี้ ในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะทำอะไรนะ ข้าพเจ้าจะงด งดเหล้า จะไม่กินเหล้าโดยเด็ดขาด ในพรรษานี้ ลูกหลานได้มาได้มาบวชนะ ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพระประธาน พระพุทธอุดมมงคล ต่อหน้าพระพุทธอุดมมงคลสอง องค์ที่หนึ่งอยู่วัดอยู่ทางศาลานะลุงลูกหลานนะในองค์ที่สอง พระพุทธอุดมมงคลสอง สาธุข้าพเจ้าในพรรษานี้ข้าพเจ้าจะงด เหล้าข้าพเจ้าจะงดบุหรี่ข้าพเจ้าจะงดการพนัน <laughs> ข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวันไม่ให้ขาด ใครจะตั้งจิตอธิษฐานอะไรกันนะอธิษฐานต่อหน้าพระประธาน เมื่อ ต่อหน้าพระประธานเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อออกพรรษาสาธุ ข้าพเจ้าได้ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งความสัตย์ไว้ปฏิบัติถูกต้องแล้ว ด้วยบุญด้วยกุศลที่ข้าพเจ้าได้ ตั้งสัจจะอธิษฐานได้บำเพ็ญคุณงามความดีนั้นด้วยบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวล ที่ได้บำเพ็ญมาเนี่ยขอให้เป็นพลังเกื้อกูลหนุนข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดไป นั่นแหละ ในเมื่อเรา ทำคุณงามความดีแล้วนะเราก็ขอพรเมื่อภายหลังนะ ไม่ใช่ว่าปุบปับมาขอพรดะไปเลย ทั้งกินเหล้าด้วยหัวฟัดหัวเหวี่ยงเมาอีกต่างหากยังไปขอพร พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประสิทธิ์ประสาทพรให้เราได้อย่างไร เพราะเราไม่ทำความดีนะ ถ้าเราทำความดีแล้วนะ ศีลธรรมจริยธรรมคุณงามความดีจะประสิทธิ์ประสาทพรให้กับเรา ไปอยู่ณสถานที่ใดก็ร่มเย็นเป็นสุขนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ และก็พร้อมกันก่อน ทางผู้สูงวัยผู้สูงอายุ ขึ้นมาแล้วห้าสิบหกสิบปีเอาเถอะ ข้าพเจ้าก็ทำการทำงานมานมนาน คงจะปล่อยจะวางให้ลูกให้หลาน เขาทำไปซะ ข้าพเจ้าควรจะละ วางถอยห่างออกมาบ้างแต่ก็ยังดูดูอยู่ ข้าพเจ้าจะมีศีลห้าใน สามเดือน ในไตรมาสสามเดือนข้าพเจ้าจะมีศีลห้า ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ ชีวิตของเขาชีวิตของเราเราก็รักชีวิตของเราคนอื่นสัตว์อื่นเขาก็ต้องรักชีวิตของเขาเหมือนกัน ข้าพเจ้าจะงดในการฆ่าข้าพเจ้าจะงดในการขโมยข้าพเจ้าจะงด เคารพสิทธิ์ในสามีภรรยาคนอื่นข้าพเจ้าจะไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราให้ขาดสติเลย อันนี้ก็คือศีลห้านะ ถ้าได้ศีลห้านะโอ้เลิศประเสริฐนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะในหลักของพุทธศาสนา พระพุทธเจ้ารับรองรับประกันเลยนะ ผู้ที่มีศีลห้านะ ถ้าเป็นมนุษย์อยู่เดี๋ยวนี้อยู่ในพื้นมนุษย์โลกไม่ติดคุกไม่ติดตาราง ถ้าผู้มีศีลห้านะ แล้วครับ เมื่อตายไปแล้วก็ ไม่ไปสู่ทุคติ ไม่ตกนรกมาหมกไหม ถ้าเกิดมาพบหน้าชาติหน้าอีก ก็เป็นไปเลือกเกิดได้อีกต่างหากจะไปเกิดที่ไหนเกิดเป็นมนุษย์ระดับไหน ตระกูลไหนเลือกเกิดได้เพราะเรามีบุญนะ เพราะนั้นให้พวกเราสร้างบุญสร้างกุศลนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมที่หลวงพ่อแนะนำมาบอกกล่าวมาล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นแหละ การงดเรื่องต่างๆตั้งแต่งดอบายมุขตั้งแต่ลดงดเหล้างดบุหรี่ แล้วก็มีศีลห้าแล้วก็ไหว้พระทุกวันไม่ให้ขาด เราเป็นพุทธศาสนิกชน เอ่อ เราทำปฏิบัติปฏิบัติถูกต้องไหม เอ่อมันปฏิบัติถูกต้องไงที่คำว่าคือตื่นนอนมาเราต้องกราบพระซะก่อน แล้วก็ไหว้พระย่อๆซะก่อนเรื่องภายพิสดารก็สุดแท้แต่นะ อรหังกราบสามครั้งพุทโธธัมโมสังโฆ อรหังสวากขาโตแล้วก็สุปฏิปันโนนะโมตัสสะ แล้วก็แผ่เมตตาข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข เสร็จแล้วก็กราบ สามครั้งพุทโธธัมโมสังโฆนิพพานัง ข้าพเจ้าต้องการมรรคผลนิพพาน การประกอบคุณงามความดีทุกอย่างเพื่อมรรคผลนิพพานของข้าพเจ้า ตื่นนอนมาตอนเช้าก็ทำตอนเย็นมาก็ทำ ทำกราบไหว้พระในพรรษาในข้าพเจ้าไม่ให้ขาด ถ้าว่าเราทำได้อย่างนั้นลูกหลานนะ เมื่อออกพรรษาแล้วเราจะภาคภูมิใจลึกๆนะในใจ ข้าพเจ้าได้ทำคุณงามความดี จากนั้นก็เลยเป็นอุปนิสัยไปเลยนะ ก่อนหลับก่อนนอนถ้าไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์ซะก่อนนอน นอนไม่หลับนะนอนไม่ไม่เป็นสุขหรอกต้องต้องได้กราบได้ไหว้พระซะก่อนเนี่ย มันเป็นนิสัยไปเลยติดตัวไปเลยนะทีนี้เป็นคนดีเป็น มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดีต่อไปภายภาคหน้านะอยู่ณสถานที่ใดกับใครก็ว่าใจมีหลักยึด ทางด้านจิตใจของเรามีหลักยึด จิตใจไม่เคว้งคว้างไม่ว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึมนะ เพราะเราเรายึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ยึดท่านผู้ดีเป็นหลักไว้ในจิตใจนะ นี่แหละ ที่หลวงพ่อพูดกล่าวให้ฟังนะกันเนี่ยอยากจะให้ลูกหลาน อยู่ณสถานที่ใดให้มีใจมีหลัก ใจมีหลักมีกฎมีเกณฑ์ มียึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะ ถ้าลูกหลานมาสู่วัดวาศาสนาถ้าว่าไม่พูดไม่กล่าวอะไรให้ฟังเลยเขามาแล้วก็จ้อยลอยอีกอย่างหนึ่งนะ มาพูดหลวงตาพูดกล่าวอะไรให้ฟังก็เป็นแนวความคิดให้ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษานะหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรและพรในที่นี้เนอะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปวาสิโต สัพพะเวรมติกันโต เนมุตโต จตุวังภาวาสัพ ปิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ยุโก ภาวะอภิวาทนาสีเลสนิจ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนตยานุภาเวนา โดคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิ ริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา สาตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกลังราคันตุสาพเดวตา สัมบามุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสาพมังกลังราคันตุสาพเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกลังราคันตุสัพ
เทวตา
สัมวสังขานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ Youtube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา